สำหรับท่านที่เป็นแฟน Suzuki ก็น่าจะทราบนะครับว่าช่วงเวลาที่ผ่านมารถเล็กของ Suzuki ในบ้านเรานั้นกระแสค่อนข้างเงียบเหงาเลยทีเดียว ทางซูเองเนี่ยเขาก็พยายามเปิดตัวรถใหม่ๆนะเพื่อจะเอาใจแฟนคลับแล้วก็เอาใจเหล่าคนใช้รถมอเตอร์ไซค์ที่อาจจะอยากได้ของแปลกๆแต่ก็นั่นแหละครับตามสภาพไปเลยเพราะว่ามันไม่ได้ประสบความสำเร็จขนาดนั้นจนณปีนี้เนี่ยก็มีหลายๆคนที่สงสัยนะครับแบบว่าปี 2026 เนี่ยมันยังมีรถซูที่ได้ไปต่อสักกี่รุ่นกันนะก็นั่นแหละครับคลิปนี้เรามาพูดถึงรถเล็กจาก Suzuki ที่ได้ไปกันต่อในปี 2026 กันดีกว่า คันแรกของคลิปนี้มันมีชื่อว่า Suzuki Easy 115 แน่นอนครับว่ารุ่นนี้ยังได้ไปต่อเพราะว่าเพิ่งเปิดตัวกันได้ไม่นานถ้าจำไม่ผิดน่าจะช่วงต้นปีที่แล้วเองละมั้งกับดีไซน์หน้าตาตัวรถเนี่ยก็อาจจะหลงยุคสักนิดหนึ่งนะคือใครที่ไม่ได้ติดตามข่าวสารวงการมอเตอร์ไซค์บ้านเราแล้วไม่ได้สนใจเจ้า Easy 115 เนี่ยก็คงคิดว่ามันเป็นรถ 10 ปีบวกๆยุคเดียวกับ TTX จาก Yamaha นั่นแหละก็แน่นอนว่าเทคโนโลยีและก็หน้าตาของมันนั้นไม่เอาอ่าวจริงๆส่วนในเรื่องของเครื่องยนต์ก็อย่าไปคาดหวังอะไรมากมายครับเพราะดูเหมือนว่าจะยกมาจากเจ้า nex Crossover รุ่นที่ขายอยู่ก่อนหน้านี้แบบทั้งดุ้นและเอาจริงๆนอกจากเครื่องยนต์เนี่ยรถทั้งคันมันก็แทบจะเหมือนกันนะครับคือแตกต่างกันในเรื่องของดีไซน์สติกเกอร์สีสันเล็กน้อยแล้วก็เรื่องของครอบหน้าแล้วก็ครอบเรือนไมล์นอกนั้นเนี่ยเหมือนกันเป๊ะๆเลยจึงทำให้เกิดนิยามขึ้นมาว่าเจ้า Easy 115 เนี่ยมันออกแบบได้แบบ Easy จริงๆส่วนในเรื่องของราคาค่าตัวก็เปิดมาแบบไม่ดูเพื่อนบ้านเลยครับ 56,900 บาทซึ่งณวันนั้นก็ต้องบอกตรงๆครับว่ารถที่ขายกันอยู่ก่อนหน้านี้หรือว่าจะเป็นรถที่เปิดตัวในปีเดียวกันนั้นราคาประมาณนี้เนี่ยเขาได้อะไรที่มากกว่าเยอะเลยนะแถมด้วยลุคของเจ้า Easy 115 เนี่ยมันก็ไม่ได้ชวนซื้อขนาดนั้นนะครับคือถ้ามันจะขายดีเนี่ยผมเชื่อว่า nex Crossover ที่ขายก่อนหน้านี้คงขายดีกว่าไปแล้วนะก็นั่นแหละครับอาจจะมีคนรักซูที่รักมากๆแบบดูกันที่ใจไม่ได้ดูกันที่ภายนอกก็เป็นไปได้ครับเอาเป็นว่าสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเจ้า Easy 115 คันนี้นะก็ไปหาดูตัวจริงกันได้ที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านซึ่งไอ้คำว่าใกล้บ้านเนี่ยเอาจริงๆก็ค่อนข้างไกลบ้านหลายๆคนอยู่นะครับเพราะว่าศูนย์บริการแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายของค่ายนี้เนี่ยค่อนข้างหายากมากๆเลยทีเดียว คันที่ 2 ของคลิปนี้ชื่อของมันคือ Suzuki Smash 115 Fi Plus นั่นเอง โดยรุ่นนี้เนี่ยก็ต้องบอกตรงๆว่ามันคือ Smash รุ่นก่อนหน้านี้อย่าง Ultimate Edition หรือว่า Next Edition ที่ปรับเปลี่ยนในเรื่องของสีสันแล้วก็เรื่องของสีล้อนะครับบวกกับสีเรือนไมล์เล็กๆน้อยๆแล้วก็ขายในชื่อใหม่แต่ที่ดีกว่านั้นอีกนิดนึงก็คือเรื่องของราคาที่ทำโปรโมชั่นมาให้ในช่วงที่เปิดตัวอยู่ที่ 59,900 บาทสำหรับรุ่นล้อแม็กสตาร์ทมือ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าราคานี้อาจจะต้องเช็คนะครับ เพราะว่าผมไปเช็คบางร้านเนี่ยเขาก็ขายอยู่ที่ 59,000 บาท ส่วนถ้าใครอยากจะผ่อนยอดจัดค่อนข้างสูงนะครับ คือก็ไม่รู้นะว่าโดนค่าอะไรบ้างแต่ยอดจัดที่เห็นมาเนี่ยอยู่ที่ 56,000 บาทเลยทีเดียว เอาเป็นว่าถ้าจะซื้อก็ลอง recheck กันอีกทีนะครับ ส่วนความน่าสนใจของเจ้า Smash ก็ต้องบอกตรงๆครับว่าเครื่องยนต์เขาค่อนข้างทนทานไว้ใจได้ แต่ถามว่าทนแบบไม่ถ่ายน้ำมันเครื่อง ทนแบบขี่ยาวๆ ไม่บำรุงรักษามันเลย อันนี้ก็ไม่ได้ครับ เอาเป็นว่าถ้าดูแลถึง service ถึงยังไงก็อยู่ได้ยาวแสนโลอาจจะไม่ต้องทำลูกครับ ส่วนคนที่รื้อเครื่องทำลูกก่อนแสนโลก็มีอยู่นะครับ จากที่เห็นมาเนี่ยก็ใช้งานหนักวิ่งส่งอาหารทั้งวัน เดินทางออกทริปต่างจังหวัดก็พังได้เหมือนกัน เอาเป็นว่าสมัยนี้ซื้อรถก็อยู่ที่ดวงครับ แทบจะทุกค่ายเลยทีเดียว แต่ถ้าเป็นค่ายเจ้าตลาดพังเนี่ยก็อาจจะโดนซ้ำหนักหน่อยนะ ส่วนในเรื่องของวัสดุงานประกอบก็ถือว่าพอรับได้ละกัน งานประกอบเนี่ยแน่นหนาดีนะ แต่ว่าวัสดุผมไม่ค่อยถูกใจ พวกชิ้นดำต่างๆ มันยังก๊อกแก๊กไปหน่อย อันนี้อยากให้ลองไปจับตัวจริงครับ จะได้เข้าใจว่าทำไมผมถึงพูดแบบนี้ ส่วนอนาคตของเจ้า Smash โฉมนี้เนี่ยผมยังคิดว่าอยู่ไปอีกสักพักใหญ่ๆครับ ด้วยความที่มันนำเข้าจากฟิลิปปินส์ด้วยและทางฟิลิปปินส์เนี่ยก็ดูท่าจะไม่ได้มีโมเดลใหม่อะไรนะ มันก็เลยทำให้คิดว่าไอ้ Smash ไมล์ดิจิตอลที่ทดสอบกันก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะยังนะที่จะเปิดตัวในไทย คืออาจจะเปิดที่ฟิลิปปินส์ก่อนก็เป็นได้ครับ หลังจากนั้นตามมาที่ไทยอันนี้ไม่แปลก แต่ถ้าเริ่มจากที่เปิดตัวในไทยเซอร์ไพรส์เลยอะไรอย่างเงี้ยผมว่ายากมากๆกับซูซูกิรถเล็กในวันนี้ คันที่ 3 ของคลิปนี้ครับ ชื่อของมันก็คือ Suzuki Burgman Street 125 โดยที่จำหน่ายในไทยนับปัจจุบันนี้จะซอยรุ่นย่อยเป็น 2 รุ่นนะครับ จะมี GL แล้วก็มี EX แน่นอนว่า 2 รุ่นนี้ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันในเรื่องของเครื่องยนต์หรือว่าสเปคตัวรถ โดยสิ่งที่แตกต่างกันมีแค่ชิวหน้าทรงสูง กับคอนโซลตรงพักเท้าที่เพิ่มเข้ามาให้สำหรับโฉม GL โดยราคาเองก็แตกต่างกันด้วยนะครับ คือตัว GL ที่ได้ของเพิ่มเนี่ย ราคาจะอยู่ที่ 74,900 บาท ส่วนถ้าเป็นตัว EX นะครับ ไม่มีอะไรล้นๆหน่อย จะอยู่ที่ 69,900 บาท โดยจากสายตาที่ผมเห็นนะครับ คนส่วนใหญ่ที่ซื้อกันเนี่ยก็จะซื้อตัว EX แล้วก็ไปแต่งต่อกันเอง คือไอตัวชิวหน้าแล้วก็ไอคอนโซลที่ให้มาเนี่ยมันไม่คุ้มราคาที่เพิ่มเงินไง คนส่วนใหญ่เขาก็เลือกที่จะซื้อ EX แล้วก็เอาไปทำต่อกันเองแบบชิวๆนั่นแหละ ส่วนเรื่องของอนาคตเจ้า Suzuki Burgman Street 125 เนี่ยผมคิดว่าน่าจะไปอีกยาวๆเลยครับ เพราะว่ายอดขายของมันพอจะไปได้ในประเทศไทย บวกกับรถทรงนี้ของ Suzuki ใน Global Model เนี่ยมันไม่ได้มีครับ คือมันจะมีของทางจีนอีกรุ่นหนึ่งที่ดูจะเข้าตา แต่ก็น่าจะไม่เข้ามา เพราะว่ามันสวยเกินไปกับซาลุโตะ 125 ขวัญใจคนไทยสายซูที่รอแล้วรออีกก็ไม่มาครับ จนวันนี้เนี่ย Giorno ก็เอาไป drag หมดแล้วนะ ก็ไม่ต้องมาแล้วล่ะ ตอนนี้เนี่ยมาได้ก็ไม่ช่วยอะไร ก็นั่นแหละ เหลือเพียงแต่Burgman Street 125 คันนี้ที่พอจะแบกยอดสกูตเตอร์ไซส์เล็กกันได้อยู่ ดังนั้นมันก็จะเป็นรุ่นอื่นไปไม่ได้ครับ ที่จะได้ไปต่อกับรถสไตล์นี้ เพราะว่ามันมีอยู่รุ่นเดียวที่จะขายได้ในไทยนี่แหละ ส่วนในเรื่องของเครื่องยนต์หลายๆ คนก็ยอมรับว่าเป็นรถที่ขับขี่ได้นุ่มนวลนะครับ นั่งสบายด้วยนะครับ แล้วก็ใช้งานจริงๆเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์กับการเดินทางนะ แม้ว่าตัวรถจะมีปัญหากระจุกกระจิกอยู่บ้างนะครับ เกี่ยวกับน้ำมันเฟืองท้ายซึม แต่ก็แก้ไขได้ไม่ยาก แล้วก็สามารถเคลมได้ เอาเป็นว่าถ้าบ้านใกล้ศูนย์บริการเนี่ยผมแนะนำว่าซื้อได้นะครับ แต่ถ้าไกลเนี่ยก็ต้องปลุกความเป็นช่างในตัวคุณเล็กน้อย อาจจะไม่ได้บ่อยเพราะว่ารถมันทนทาน แต่ก็อาจจะมีบ้างบางครั้งบางคราวที่ศูนย์บริการอาจจะอยู่ไกลบ้านท่าน หรือว่าอาจจะอยู่ไกลที่เหล่านั้นที่ท่านไป เอาเป็นว่าเรียนรู้ไว้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับปัญหาตัวรถ รับประกันได้ครับว่าขี่อย่างมีความสุขแน่นอน คันที่ 4 ของคลิปนี้ถือว่าเป็นรถทำยอดเลยก็ว่าได้ และนี่คือ Suzuki Raider J Crossover รถกระเทยกึ่งวิบากที่บอกได้เลยครับว่าเป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่ง กับดีไซน์ตัวรถที่แปลกแหวกแนวไม่เหมือนใครและดูเหมือนว่าจะใช้งานจริงได้ตามไร่ตามสวน ก็ไม่แปลกเลยที่หลายๆ คนจะให้ความสนใจและจับจองเป็นเจ้าของแบบไม่คิดมากครับ ในเรื่องของราคาค่าตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกโอเวอร์นะ เพราะว่าซื้อสดณวันนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 59,000 บาท แต่ในสมัยที่เปิดตัวแรกๆเนี่ยมันถูกกว่านี้นะ รู้สึกว่าจะอยู่ที่ 56,900หรือมั้ง เอาเป็นว่าราคารถก็ขึ้นทุกปีเหมือนกับทองนั่นแหละครับ ก็สำหรับใครที่อยากตำเนี่ยก็รีบไปตำครับ ก่อนที่ราคาจะขึ้นไปมากกว่านี้ ผมหยอกนะ โดยถ้าเรามามองกันที่เรื่องของตัวรถนะครับ ก็ต้องบอกว่าความน่าสนใจของตัวรถโดยรวมเนี่ยมันอยู่ที่ดีไซน์ที่มีความเป็นกึ่งวิบาก แล้วก็มีความเป็นรถกระเทยอะเนาะส่วนตัวเครื่องยนต์นั้นก็อาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากมาย เพราะมันมากับเครื่องยนต์ 115 ซีซีของเจ้า Smash นั่นแหละครับ ส่วนอะไหล่กระจุกกระจิกต่างๆ ก็สามารถใช้ร่วมกันได้แบบชิลๆคือถ้าจะไปหวังความแรงจี๊ดจ๊าดแบบพวก Raider 150 แล้วก็น่าจะไม่ได้นะครับ แต่ถ้าจะขี่เท่ๆ เอาทรงเอากิมมิคแล้วก็รุ่นนี้ค่อนข้างตอบโจทย์เลยทีเดียว แต่งเล็กๆ น้อยๆ มันก็หล่อขึ้นเยอะครับ แต่ถ้าหากย้อนกลับไปช่วงแรกที่มันเปิดตัวแล้วก็บอกได้เลยว่าหลายๆ คนส่ายหัวให้มันนะ คือกระแสค่อนข้างแอนตี้เลยดีกว่าว่านี่มันรถอะไรวะเนี่ยหน้าตาโคตรตลก เอ็งเห็นข้าเป็นวัยรุ่นอินโดหรือไงวะอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ แต่วันนี้เนี่ยก็อย่างที่เห็นนะว่ากระแสเองก็มาได้ดีหลายๆ คนใช้รุ่นนี้ไปลุยป่าลุยเขากันจริง ๆ ก็นั่นแหละยังมีคนนิยมอยู่ ยังได้ออกงานโชว์ทุกปีทุกงาน ผมก็เลยคิดว่าเจ้า Raider J Crossover คันนี้ยังได้ไปต่อแน่ครับกับปี 2026 จนถึงปี 2027 และอาจจะยาวไปจนถึงปีถัดๆไปก็ได้นะ เพราะว่ารถมันยังขายได้แล้วก็โมเดลใหม่เนี่ยมันยังไม่มาครับ ดังนั้นก็ลากกันไปแบบคมๆกับโมเดลที่ขายมาแล้วหลายปี และก็ยังจะขายต่อไปอีกหลายปีก็แล้วกัน แล้วก็มาถึงคันที่ 5 คันสุดท้ายของคลิปนี้ครับ และนี่คือ Suzuki Nex Crossover นั่นเอง หนึ่งในรุ่นที่ผมไม่คิดว่ามันจะได้ไปต่อหรอกนะ เพราะว่าด้วยความที่ Suzuki บ้านเราก็เพิ่งเปิดตัวเจ้า Easy 115 ไป บวกกับระยะเวลาที่ขายเจ้า Nex Crossover เนี่ยมันก็นมนานมาแล้วครับ และที่น่าแปลกใจก็คือมันไม่เคยเปลี่ยนสีเปลี่ยนสันให้เราได้เห็นเลย แบบว่า all new color all new sticker ไม่มีครับ และแปลกใจยิ่งกว่านั้นครับ เพราะว่าพี่ซูยังโปรโมทมันต่อในปี 2026 ยังพามันไปออกงานบ้างในบางครั้งบางคราว ยังมีการโพสต์หน้าเพจให้เราได้หายคิดถึงมัน ตัวแทนจำหน่ายต่างๆ ที่เป็นตัวแทนใหญ่ในแต่ละภาคเนี่ยก็ยังโพสต์ยังขายเจ้า Nex Crossover กันอยู่ครับ ผมก็เลยคิดว่ามันยังได้ไปต่อแน่ๆในปีนี้แหละ ส่วนปีหน้าก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะเอาเจ้า Nex Crossover ที่เหลืออยู่ไปแปลงร่างเป็น Easy 115 ก็เป็นได้ ประโยคนี้เนี่ยผมแค่ตั้งข้อสงสัยเฉยๆนะครับ ซึ่งกับลุคสไตล์ของเจ้า Nex Crossover ผมก็ต้องพูดตรงๆครับว่ามันยังดูดีกว่าเจ้า Easy 115 นะ โดยภาพรวมแล้วมันยังเป็นรถที่ดูใช้ได้อยู่ แล้วก็เป็นโมเดล global ที่หลายๆประเทศเขาขับขี่กัน ส่วนในเรื่องของราคาถ้าใครไม่ได้ตามข่าวรุ่นนี้อาจจะงงๆนิดนึงครับ เพราะการเปิดตัวครั้งแรกในไทย ราคาของมันจะอยู่ที่ประมาณ 49,000 บาท และก็อยู่ดีๆ ขยับขึ้นไปนะครับ อยู่ที่ 56,900 บาทเว้ย คือแบบอะไรวะเนี่ย แต่ก็ไม่ได้แบบขยับทีเดียวนะ มันค่อยๆ ขยับขึ้นไปแบบ 52,900 อะไรเงี้ย 55,000 54,900 อะไร feel นั้นน่ะ แล้วก็ขึ้นไปถึง 56,900 ซึ่งราคานี้เนี่ยไปเช็คใน Google ไม่เจอนะ ต้องไปตามเช็คแบบโพสต์เก่าๆ ของตัวแทนทั้งหลายอ่ะถึงจะเจอ เป็นราคาสุดท้ายที่บอกได้เลยว่าใครจะซื้อวันนี้นั่นแหละเขาก็คงคิดเหมือนผมละมั้ง จะมีการปรับราคาลงมานะครับ ตอนนี้เนี่ยขายกันอยู่ที่ประมาณ 49,000 บาทจนถึง 49,500 บาท บางเจ้าอาจจะขาย 49,900 บาทนะ เอาเป็นว่าไม่เกิน 50,000 บาทละกันกับราคาปัจจุบันนี้ ก็ถือว่ากลับมาที่ราคาเดิมตอนเปิดตัวเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยถ้าสนใจนะครับกับรถที่อาจจะตกโมเดลไปบ้าง แต่ว่าราคาดีๆ แล้วก็สามารถใช้งานได้แบบชิลๆแล้วก็ Nex Crossover ยังเป็นรถที่น่าสนใจอยู่นะครับ อย่างน้อยๆ มันก็น่าสนใจมากกว่า Easy 115 นั่นแหละสำหรับตัวผมนะ และก่อนที่จะจากกันไปในคลิปนี้หลายๆคนก็น่าจะสงสัยนะครับว่าเอ้าแล้วรุ่นอื่นล่ะไม่มีแล้วเหรอเอาเป็นว่าขอแถมตรงนี้อีกนิดหนึ่งละกันนะครับกับรถที่ผมคิดว่าน่าจะไม่ได้ไปต่อวงเล็บรถเล็กกันนะครับรุ่นแรกเลยเนี่ยก็คือ Suzuki Avenis 125 ครับรุ่นนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะลดล้างสต็อกกันไปแล้วก็ขายกันไปจนจะหมดแล้วล่ะไม่รู้เหมือนกันว่าเหลือที่ตัวแทนไหนบ้างนะแต่ชัวร์ๆเลยน่าจะไม่ได้ไปต่อเพราะเขาไม่ได้โปรโมทแล้วครับไม่ว่าจะในเพจหรือว่าตามงานต่างๆตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะก็เลยคิดว่า Avenis 125 หรือว่าเจ้าลาดองกี้เนี่ยน่าจะสูญพันธุ์แน่ๆครับสำหรับรถมือหนึ่งส่วนอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นฮิตโคตรๆครับจะเรียกได้ว่าเป็นรถในตำนานที่ดูยังไงเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ได้ไปต่อใช่ไหมนั่นก็คือ Raider 150 นั่นเองรถกระเทยพันดุทรงสปอร์ตโคตรๆที่บอกได้เลยว่าเครื่องแรงจี๊ดจ๊าดสะใจให้อารมณ์การขับขี่ที่โคตรสปอร์ตแบบลูกผู้ชายคลัตช์มือต้อง Raider ผมผสมสโลแกนเขามั่วไปหมดละเอาเป็นว่าสำหรับ Raider 150 เนี่ยผมคิดว่ากับโฉมที่ขายอยู่ในปัจจุบันเนี่ยน่าจะไม่ได้ไปต่อแล้วนะครับคือไม่มีการโปรโมทละกันไม่ได้โปรโมทมาเป็นปีแล้วด้วยนะครับจากที่เห็นนะแล้วก็ตามงานต่างๆนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ได้นำไปโชว์เลยอะบวกกับ dealer เจ้าใหญ่ต่างๆก็ไม่ได้มีตารางราคาตารางดาวของ Raider 150 ให้เราได้เห็นแล้วผมก็เลยคิดว่าเขาน่าจะไม่ได้ไปต่อกับโฉมนี้แล้วแต่ในอนาคตอันใกล้หรืออันไกลเนี่ยอาจจะเป็นโฉมใหม่ก็ได้นะครับอันนี้ไม่ได้บอกว่า Raider 150 จะเลิกขายนะแต่ว่าอาจจะมีโฉมใหม่เข้ามาแทนอย่างโฉมที่เพิ่งเปิดตัวกันไปในเพื่อนบ้านเรานั่นแหละอันนั้นก็พอเป็นไปได้อยู่ตรงนี้ก็คงต้องรอดูกระแสของผู้ใช้งานนะครับถ้ามีกระแสเรียกร้องกันเป็นจำนวนมากเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้อยู่ที่จะมากับโฉมใหม่แต่ถ้ากระแสมันเงียบเหงาซะเหลือเกินแล้วก็คู่แข่งของเขาดันไปเล่นพวกสกูตเตอร์กันหมดอย่างเงี้ยพี่ซูเองก็น่าจะดันสกูตเตอร์ด้วยเหมือนกันครับเอาเป็นว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับส่วนคลิปนี้ผมเองก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ